คำว่าสถานบันเทิงครบวงจร ที่เราเรียกว่า Entertainment Complex เนี่ย มันเหมือนที่ลาสเวกัสเป็นหลัก ก็จะมีสถานที่หนึ่งสถานที่มีโรงแรมเป็นพันๆ ห้อง มีคอนเสิร์ต มีที่เล่น มีสนามกีฬา มีหอประชุม มีงานจัดงานอะไรสารพัดอย่าง มีสวนน้ำ มีบางคนจะเสนอแม้กระทั่งจะสร้างที่เล่นสกีอะ เล่นสกีบนหิมะเนี่ย สร้างหิมะเทียมให้เล่นสกีได้ แล้วทั้งหมดใหญ่ๆ เนี่ย พื้นที่ไม่ถึง 10% จะเป็นพื้นที่คาสิโน เหมือนที่สิงคโปร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาใช้ตังค์มาเที่ยว จะจ้างงานเนี่ย แต่ละแห่งตั้งจ้างงาน 20,000 คน แล้วเงินเดือนไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทนะครับ แล้วรายได้เข้าประเทศมากมาย อันนี้ก็เป็นแนวที่รัฐบาลได้ทำต่อเนื่องจากรัฐบาลที่แล้ว ที่ถามความเห็นของประชาชน ก็มีคนค้านน้อยมาก ค้านน้อยมาก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีการควบคุมได้ถูกต้องนะครับ คนไทยจะไปเล่นต้องเป็นคนมีฐานะ ไม่งั้นไปเล่นเรื่อยๆ เดี๋ยวหมดตัว ให้ไปทำงานดีกว่า